สวัสดีครับวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับมาแจ้งให้ทราบนะครับ ก็มีข่าวการสมัครสมาชิกนะครับก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับ การสมัครสมาชิก หนึ่งหมื่น วอนนะครับ ต่อไปนะครับก็ สามารถ จ่ายทุกเดือนได้นะครับเดือนละ หนึ่งหมื่น วอนได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับเพื่อนะครับให้แรงงานนะครับ เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็นะครับสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ การสมัครสมาชิกต่างๆนะครับแล้วก็การดูแลนะครับก็จะ ครอบคลุมมากขึ้นนะครับ ในส่วนของอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าเยอะมากนะครับอุบัติเหตุจากการทำงานทั้งแรงงานที่มีวีซ่าแล้วก็ไม่มีวีซ่านะครับ อุบัติเหตุเยอะมากนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากความไม่พอใจ เกิดจากสตินะครับเราต้องมีสติในการทำงานนะครับ ห้ามคิดเรื่องอื่นเด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะเครื่องจักรเครื่องปั๊มนะครับ ตอนนี้ ทั้งแรงงานที่มีวีซ่าและไม่มีวีซ่านะครับ เครื่องปั๊มเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะกะกลางคืนนะครับ ให้ระวังนะครับ ไม่ใช่ว่ากินเหล้านะครับ ดื่มแล้วก็ไปทำงานพักผ่อนไม่เพียงพอ อันนี้ อยากให้คิดกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับถ้าสติหลุดตอนไหนนะครับนั่นหมายถึงแขนขาของท่านนะครับอาจจะไม่อยู่นะครับ การเสียชีวิตก็เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะคนที่มีอายุเยอะแล้วก็ทำงานข้างนอกนะครับ ตอนนี้แดดก็ร้อนมันแรงนะครับแดดมันแรงนะครับ อยากให้พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ โฟกัสแต่งานนะครับ กินเที่ยวให้น้อยลงนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีผลเหมือนกันหมดเลยนะครับเรื่องอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับ ความปลอดภัยในการทำงานอันดับแรกเลยนะครับ แรงงานที่มาใหม่นะครับก็อยากฝากนะครับ ถ้านะครับ ความปลอดภัยในการทำงานมันไม่มีหรือนะครับ รู้สึกว่าตัวไม่ปลอดภัยหรือใช้งาน เกินนะครับ ตรงนี้ก็อยากให้ติดต่อเข้ามาให้คุยกันก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะขอย้ายงานอย่างเดียวนะครับ หรือบางคนนะครับ ทนทนอย่างเดียวนะครับทนไปก่อน ทนไปแล้วสุดท้ายแล้วมันไม่ไหวก็จะออกตอนนี้นะครับ อันนี้คือปัญหาที่เจอบ่อยมากนะครับ ก็มีปัญหาก็ค่อยๆคุยกันนะครับมีปัญหาแก้เลยนะครับไม่ต้องรอรอวันนั้นรอวันนี้ จะย้ายออกอย่างเดียวมาสองเดือนสามเดือนอย่างเงี้ยก็จะย้ายงานมันไม่ใช่นะครับ แน่นอนนะครับเรามาเกาหลีเนี่ยนะครับ ทุกคนมาเจองานหนักหมดเลยนะครับ ก็ อยากฝากสำหรับแรงงานใหม่ด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าให้อดทนนะครับแต่นะครับ ให้ทน ในสิ่งที่มันถูกมันต้องนะครับทำ เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าทนจนเกินไปนะครับ <coughs> อะไรที่ไม่ถูก อะไรที่ผิด ก็ เก็บหลักฐานไว้นะครับ คนแรงงานเก่านะครับ คนแรงงานเก่าพาทำแบบไหนแรงงานใหม่ก็เจอแบบนั้นนะครับช่วยกันนะครับดูแลกันนะครับมาทำงานนะครับ เพราะว่า ถ้านะครับ ทำงานด้วยกันนะครับ ช่วยกันมันก็ไปด้วยกันได้แต่ถ้าคนหนึ่งจ้องจะเอาเปรียบกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เนื้อหาเยอะแยะมากมายเดี๋ยววันพฤหัสบดีนี้นะครับก็เจอกันที่ไลฟ์นะครับ TikTok นะครับ เดี๋ยวอาจจะไลฟ์ในเพจด้วยนะครับไลฟ์สองช่องทางนะครับก็ฝากติดตามนะครับก็เจอกันนะครับ วันพฤหัสนี้นะครับเดี๋ยว จะ มีอะไรเยอะแยะมากมายมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ